พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจอยเกษตร 5G นะคะ คลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาดูวิธีการปลูกถั่วลิสง ปลูกยังไงให้หัวดกว่าซั่น บางคนปลูกถั่วลิสงไปบ่มีหัว มีตั้งแต่ต้นงามคักแต่หัวบ่มี การลงหัวมันจะต่างกัน โอเคค่ะพี่น้องคะ ในคลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G จะมาเฉลยข้อข้องใจสำหรับผู้ที่ปลูกถั่วลิสงแล้วบ่มีหัวนะคะ สำหรับการปลูกถั่วลิสงก็ไม่ยากอย่างที่คิด แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายเสมอไปนะพี่น้อง การปลูกถั่วลิสงให้มีหัวดกนี่ ก็สมควรที่จะดูแลให้ดีนะพี่น้อง น้ำต้องถึง ปุ๋ยต้องเพียงพอ แล้วก็กำจัดวัชพืชให้ได้นะคะ การกำจัดวัชพืชนะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องใส่สารกำจัดวัชพืชนะ แต่ก็ใส่ได้เฉพาะกลุ่มที่เป็นสารกำจัดวัชพืชเฉพาะใบแหลม เพราะว่าถั่วลิสงของเฮานี่อยู่ในกลุ่มใบกว้าง ถ้าเกิดเอาใบกว้างมาฉีดพ่นในแปลงจะทำให้ถั่วของเฮานี่ตายได้ เพราะฉะนั้นการฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชต้องเป็นใบแหลมเท่านั้นนะคะ แล้วก็เริ่มต้นฟังรายละเอียดเกี่ยวกับการเริ่มต้นปลูกเนาะพี่น้อง ทางเฮาจะใส่จอบขุด เอาง่ายๆนะพี่น้อง เฮาบ่ได้ปลูกหลายเนาะ ทางเฮาจะใส่จอบขุดนะคะ ขุดถอยหลัง ขุดเอาประมาณสัก 2 คืบมือต่อหนึ่งหลุมนะพี่น้อง แต่ละหลุมต้องมีสองเมล็ดนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวของเฮาแล้วนะคะ เฮาปลูกมาได้ 3 เดือนกว่าๆ ถึง 4 เดือน เพราะว่าเฮาเอาไว้ทำพันธุ์ค่ะพี่น้อง การทำพันธุ์นี่ เฮาต้องปลูกไว้ถ้าทำพันธุ์ให้มันแก่จัดเต็มที่แบบนี้เลยนะคะ ถึงจะนำไปทำพันธุ์ได้ ถ้าเกิดใช้เวลาอยู่แค่ 2 เดือนเนี่ย ถั่วลิสงของเฮามันบ่แก่จัด ก็เลยบ่กล้าเอาแนวนะพี่น้อง ต้องปลูกในระยะที่อายุ 4 เดือน ถึงจะเอาทำพันธุ์ได้นะคะ นี่ล่ะพี่น้องคะ เคล็ดลับดีๆ ก็คือก่อนปลูกเฮาสิใส่ปุ๋ยรองก้นหลุม ให้มันกระตุ้นการออกราก กระตุ้นให้ถั่วลิสงของเฮาเนี่ยงาม แล้วก็งามตั้งแต่เริ่มต้นที่มันเกิดเลย มันจะทำให้หัวดกเลยพี่น้อง ปุ๋ยที่เฮาใส่ก็คือสูตร 18 12 6 ป้าจอยเคยลงคลิปทุกๆ คลิป ป้าจอยจะใส่แต่สูตรนี้ตลอดนะ ปุ๋ย 18 12 6 ตราเด็กน้อยนะพี่น้อง รองก้นหลุมทุกๆ หลุม ใส่ระยะเวลาที่ประมาณ 1 ช้อนแกงต่อ 2 ถึง 3 หลุมนะพี่น้อง กะกะเอานะคะ แล้วก็ ใส่เมล็ดของถั่วลิสงลงไปเลย ถมให้มิดนะคะ แล้วก็รดน้ำ ที่สำคัญบางคนถามมาว่าใส่ยาคุมบ่ว่าซั่น บ่ได้ใส่ค่ะพี่น้องคะ บ่ได้ใส่ยาคุมนะคะ ภาพที่เห็นอยู่นี่เฮาต้มถั่วลิสงขายเด้อพี่น้องนี่ ปลูกเพื่อต้มถั่วลิสงขายกันเลยนำภาพสำหรับการต้มมาให้เบิ่งกันนำนะคะ การต้มถั่วลิสงเนี่ยเฮาจะได้อยู่ประมาณกิโลละ 40 บาท เฮาบ่ต้องจำเป็นต้องขายแพงเลย ลูกค้าเฮาจะซื้อของเฮาแล้วก็ติดใจนะคะ การต้มถั่วลิสงอีกอาชีพหนึ่งอยากให้พี่น้องของเฮาได้ปลูกกัน ป้าจอยเกษตร 5G เสนอตั้งแต่เกี่ยวกับการเกษตรนะพี่น้อง นี่คือการที่เฮาถอนถั่วลิสงไปต้มหรือเอาไว้ทำพันธุ์ก็ดีคือกันนะคะ มาถึงตอนที่เฮาปลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ พอถั่วเกิดได้สักประมาณ 10 ถึง 15 วัน ทีนี้ฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชในกลุ่มของใบแหลม ปกติแล้วป้าจอยฉีดแล้ว แล้วก็สำหรับใบกว้างก็จะถอนเอานะ เพราะว่าเฮาปลูกบ่หลายค่ะพี่น้อง ปลูกบ่หลาย ทีนี้บางคนขยันใส่จอบถากเอา ถากเอาแค่ครั้งเดียวเท่านั้น เพราะว่าถั่วลิสงของเฮามันจะปกคลุมหญ้าโดยอัตโนมัติเลย เพราะว่าถั่วของเฮาเนี่ยจะปลูกถี่นะพี่น้อง มันจะบ่มีช่องว่างให้หญ้าเกิดเลย นี่แหละคือผลพลอยดีของการปลูกถั่วลิสง แล้วก็อีกอย่างจะปรับสภาพพื้นดินให้ดีนำ นี่ค่ะพี่น้องคะ นี่จะปลูกลักษณะนี้นะ ตัวนี้ยกคูมันขึ้น แล้วก็ปลูกไปในร่องตามที่คล้ายๆกับคูมันสำปะหลังนั่นแหละ ถั่วลิสงนี่จะปลูกได้อยู่สองชนิดด้วยกัน หนึ่ง ปลูกในพื้นราบ สอง ปลูกอยู่บนคู บนร่องนะพี่น้อง นี่คือเมล็ดพันธุ์ของเฮาไว้ถ้าทำพันธุ์กันนะคะ สำหรับการทำพันธุ์ของถั่วลิสงของเฮาเนี่ย พอแห้งปุ๊บ นำไปปลูกได้ทันที บ่จำเป็นต้องรอเวลาให้ถึง 2 เดือน 3 เดือน อย่างเช่นอย่างอื่นนะพี่น้อง ตัวนี้แห้งปุ๊บไปปลูกได้เลยนะคะ นี่คือวิธีการต้มนะ ต้มใส่กระทะแล้วเอากะละมังครอบไว้ ต้มด้วยเตาแก๊สหรือใส่ฟืนก็ได้คือกันค่ะพี่น้อง อีกหนึ่งอาชีพอยากให้พี่น้องของเฮาได้ทำกัน ถั่วลิสง ถั่วดิน ปลูกง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง ทำยังไงอยากให้หัวดก พออายุของถั่วลิสงของเฮาได้สักประมาณ 1 เดือน หว่านปุ๋ยอีกนะพี่น้อง จะเป็นปุ๋ยยูเรียก็ได้ เป็นปุ๋ยสูตร 18-12-6 ก็ดีนะ แต่ทางเฮาใส่เป็นสูตร 18-12-6 หว่านไปแล้วก็รดน้ำตามเลย อายุของการเก็บเกี่ยวของถั่วลิสงนี้จะอยู่ที่ 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือน สูงสุดเลย 3 เดือน นำไปต้มขาย แต่ผู้ใดที่เอาไว้ทำพันธุ์ก็สักประมาณ 4 เดือนนะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดต้มขายก็คือ 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือน จะทยอยต้มไปเรื่อยๆ นะคะ นี่ก็ถอนเอาแบบนี้นะพี่น้อง ถอนแล้วก็ต้องเก็บสดเลยทีนี้ นี่เบิ่งมันจะดกบ่ค่ะ นี่ก็ถือว่าดกอยู่ค่ะพี่น้องคะ ทีนี้พออายุของถั่วลิสงของเฮาได้สักประมาณ 1 เดือนครึ่ง ทีนี้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหว่านเลยนะคะ ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหว่านต่อได้เลย หรือจะเป็นสูตร 13 13 21 ก็ได้คือกัน สูตรเสมอ 16 16 16 15 15 15 ได้หมดเลยค่ะพี่น้อง ขอให้ตัวท้ายสูงนะคะ เพราะว่าตัวเลขข้างท้ายสูงนี่มันจะทำให้พืชของเฮานี่ลงหัวดีนะคะ เป็นช่วงที่กระตุ้นให้พืชของเฮาเนี่ย เน้นไปที่ผลผลิต บางคนก็ใส่เป็นสูตรของข้าวโพดก็ได้คือกัน เป็นพวกแตงก็ได้คือกัน ก็ต้องเป็นสูตรท้ายสูงกว่าข้างหน้า ถ้าเป็นสูตรข้างหน้าสูงก็คือ 4600 อย่างเช่นยูเรียเนี่ย ให้หว่านช่วงกระตุ้นให้เขางามตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นปลูกนะพี่น้อง การใส่ปุ๋ยนี่ต้องระวังด้วยนะ ให้ใส่ปุ๋ยให้ถูกสูตรด้วย บ่แม่นว่าใส่ปุ๋ยตัวนั้นตัวนี้ก็ใส่ได้เสมอ บ่แม่นเด้อพี่น้อง ระยะแรกๆก็ใส่ปุ๋ยช่วง 4600 18 12 6 นี่ช่วงนี้ ช่วงสิเห็นนำภาพนี่ใส่หว่านได้เลย แล้วช่วงที่อายุประมาณ 1 เดือนครึ่ง ใส่สูตรเสมอได้เลยตามที่บอกนะพี่น้อง มันจะทำให้ถั่วลิสงของเฮาเนี่ย รสชาติก็ดี ฝักของถั่วเฮาเนี่ยก็จะเต็ม แต่อย่าลืมรดน้ำนะพี่น้อง การปลูกถั่วลิสงนี่ต้องมีแหล่งน้ำนะคะ เพื่อที่จะรดน้ำช่วงที่น้ำฝนทิ้งช่วง ถ้าฝนทิ้งช่วงนี่ถั่วของเฮาจะบ่เป็นฝักเลย จะบ่ออกผลเลยนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นผู้ใดที่อยากจะทำสวนต้องมีแหล่งน้ำนะ เจาะน้ำบาดาลบ่อละหมื่นสองหมื่นก็ได้นะคะพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G นำข่าวสารดีๆ แต่ละเรื่องแต่ละราวมาให้พี่น้องได้รับรู้กัน หวังว่าพี่น้องของเฮาคงได้รับความรู้ไม่มากก็น้อย โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ